ดูดิ เอาให้ปูหน่อย ได้ยินเที่ยงหน่อยเร็วเกาเลย หรือก็ได้เกาก็ได้
หู
หมูไม่เอาเกา
ก็ปู่บอก
พี่ดีม
เกาดิเกา ออกไหม
ไม่อยากเมาก็
เล็บ
เออนั่นแหละเกา
เมา
เอาหน่อย เกาได้หลายที่เลยเกาที่เดียวขาดเนื้อขาดพอดีแล้ว
ขาดแล้ว
เออไปเกาที่เดียวก็แตกเลยเกาให้ทั่วๆเลย
จ้ะ สู้นะพี่เก๋ ฮะ แล้วใครทำตกก่อนชนะ เย้ชนะแล้ว
เลือดปู
หมูไปเกาอยู่ที่เดียวก็ขาดเลยหนังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอก่อนมัน
ไปออกก่อน
เย้ชนะแล้วหล่นชนะแล้ว
เออเกาที่มันแน่นๆเกาไปทั่ว
ก็ทำกูทำใหม่เดี๋ยวพี่เรียกคนเดียว
นี้พี่อยากเมาก็เอา คือที่อยากเมา
ดำไหม
เฮ้ยแทงกวิน
ดำไหม
ปูปูเหมือนแทงกวินเลย
ไม่ไม่ดำ
เออ
แผ่นปิ้นลงแผ่นแผ่น
ไหนเพนกวิน
เรียมเรียมว่าแผ่นปิ้น
แทงกวิน
คืออะไรแล้วนี่แผ่นแผ่นปิ้นปะ
นี่พี่อยากเมาก็เอา
มา เข้าแต่ของเจนี่
ของนี่เดียวเยี่ยม
เฮ้ยพี่ดีมผมไม่ได้โม้ครับก็ผมบวม
ก่อนเลย
โอ้ทำหนึ่งตาไอเดวมันหยิกผมดีม
ที่หลัง
เดวเขาหยิกผมดีมอะ
โอ้โหเดี๋ยวมันมีผมน่าจะมีที่หนีบมันเดียว มาเดียว
ผมเปียกสองรอบแล้วคนเดียววันนี้
ผมนี่หนี
เล่นสองรอบ
หนีเว้ย
ใช่ใช่เปียก หัวเปียกเลยนะ
ตะวันดูนะดีมเหมือนแบบตะวันตะวันหัว
นี่
ตะวันหัวดิ
นี่
ตะวันนะดีเป็นแมวน้ำแล้วดีมว่ายไปชนกระจกหลังมาให้มันแตก
เออ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณครับผม
I love you I love you
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามาชมนะครับผม
แม่
นานๆทีได้มีโอกาสครับผมก็ นานทีได้มานั่งได้กับหลานๆนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณครับผม ตอนนี้มี
อ้าว
ไลฟ์อยู่สามช่องครับตอนนี้ผมไลฟ์อยู่สามช่องครับผม
ยัง
ดีดู
เป็นช่องของน้องเดลหนึ่งช่องครับผมช่องน้องดีมหนึ่งช่องครับผม
ตะวัน ใครอ่ะดีวกระดาษ
เรากระดาษ
เสมอ
ขอบคุณคุณตานะครับผม
พี่ออกอันนี้
เอา
ไอ้ทอม
เฮ้ยพี่แกลองเดวอ่ะตัดกันไกลอ่ะ
ดิวออกอันนี้
ต้องเดิมตานะ น้ำเข้าตา
อ่าฮะเสมอแบบเนี้ย ใครออกอะไรบ้าง
ลมมาแล้วจะหนาวแล้ว
โอ้นะ
ตาดิ
นานๆก็จะหนาวแล้วครับผม ลมเย็นๆมาก็จะเริ่มหนาวแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกทุกดวงตานะครับผม
ใครออกอะไร เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยพี่ดีมตัดสองคน
เดี๋ยวออกไก่นะเดี๋ยว
พี่ดีมพี่
เดี๋ยวก็ออกไก่หนึ่ง ออกอะไรเร็ว
ขอบคุณใจ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผม มาเล่นน้ำคลายร้อนครับผม เสร็จงานแล้วก็มานั่งเล่นน้ำคลายร้อนครับผม
แพ้เลย
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผม
เอ๊
ฮะ
กบ